สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ผักหวานนะคะ วันนี้เราได้ผักหวานมานะคะเนาะ เราก็จะมาทำแกงผักหวานนะคะ ใส่ไก่นะคะ ทุกคนดูไก่เราเนาะค่ะเนาะ เราแล่อย่างดีนะคะ นี่จะเป็นสะโพกไก่นะคะ ทุกคน ดูยอดผักหวานสิคะงามไหมคะทุกคน งามมากนะคะ จะแกงไก่ใส่ผักหวานนะคะ วันนี้เราก็จะมีไข่มดแดงด้วยนะคะ ทุกคน เมนูวันนี้นำเสนอ แกงผักหวานใส่ไก่ ไข่มดแดง นะคะ แซ่บนัวนะคะ ทุกคนวันนี้เนาะค่ะเนาะ เมนูบ้านๆนะคะ อาหารเราทำเองค่ะโอ้โหทุกคน ยอดนี้ ดู งามมากนะคะ ทุกคนเด็ดแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เสียดายนะคะ กินอร่อยเลยนะคะเนาะผักหวานงามมากค่ะ ช่วงนี้นะคะเนาะฝนไม่ได้ตกนะคะฝนเพิ่งตกมาเนาะค่ะเนาะตกมาเมื่อวานนะคะ แต่ผักหวานเขาก็โอ้โหออก เพราะว่า เป็นผักหวานป่านะคะ เป็นผักหวานป่านะคะเนาะ ก็อร่อยนะคะ อย่าบอกใครเลยนะคะเนาะ แซ่บนัวแซ่บนัวนะคะ วันนี้จะแกงเมนูรสเด็ด แกงไก่ใส่ ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงนะคะเนาะ เมนูของเราวันนี้นะคะเนาะ เราก็เด็ดไว้ก่อนนะคะ เราก็จะใส่บวบนะคะเนาะ ใส่บวบอีก2ลูกพอนะคะ นี่ใส่บวบนะคะเนาะโอ้ใส่บวบอีก2ลูกก็โอเคแล้วนะคะเนาะ แล้วก็จะมีไก่มีไข่มดแดง มีเห็ดนะคะ รวมมิตรเลยนะคะ วันนี้เด็ดไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปทำเมนูของเราต่อนะคะ แกงไก่ใส่ไข่มดแดง โอ้โหผักหวานอ่อนมากค่ะทุกคนค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ผักหวานเราซื้อมาไม่แพงค่ะผักหวาน20 บาทค่ะ สระบุรีผักหวานถูกมากนะคะไม่แพงเนาะ ไม่ใช่ต้นของเราเองนะคะเพราะเราไม่ได้ปลูกผักหวานเนาะค่ะแต่นี่คือ ในตลาดนะคะเนาะผักหวานจะถูกมากที่สุดเลย เมนูบางท่านก็เอาไปผัดเนาะค่ะเนาะเอาไปผัดหรือผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างนี้นะคะ อร่อยมากนะคะทุกคน โอ้โหเนี่ยอร่อยนะคะเด็กๆก็เล่นอยู่หน้าบ้านนะคะเนาะ วันหยุดนะคะเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีนะคะเนาะมีใบมังลักนะคะทุกคน เมนูนะคะใส่ใบมังลักสักกำนะคะเนาะ ผักยั่วๆเลยนะคะทุกคนหอมๆเลยนะคะ นี่ ใส่ใบมังลักนะก็เด็ดใบมังลักก่อนนะคะ ใบมังลักนะคะใส่แค่ใบมังลักก็พอนะคะเนาะเราจะใส่ให้เขาหอมนะคะ ใส่ผักหวาน แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดง เรามีไข่มดแดงนะคะทุกคน เราใส่ไข่มดแดงไปด้วยนะคะเนาะวันนี้ โอ้ นะคะ เมนูบ้านๆ อาหารทำเองนะคะทุกคน อร่อยค่ะ ทำเองก็อร่อยนะคะเนาะ เรานะคะ นี่ไปนะคะเนาะ นี่นะคะทุกคน เราจะใส่กำหนึ่งนะคะ ใบมังลักหอมๆนะคะเนาะ ใส่กำหนึ่งเลยนะคะ เรามีไข่มดแดงด้วยนะคะ ใส่ไก่ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชิมนะคะทุกคน นะคะเนาะ รอชิมค่ะเนาะ ใบมังลักก็ใส่เต็มพิกัดเลยนะคะ <laughs> วัตถุเรานะคะ วัตถุเรานะคะ อร่อยนะคะ เนี่ย แล้วก็ยังเหลืออีกกำหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ย หอมๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาไข่มดแดงมาให้ดูนะคะทุกคน วันนี้เราเตรียมแกงนะคะ เดี๋ยวทำเห็ดไปด้วยนะคะ ตกลงทุกคน <laughs> หาเห็ดไม่เจอ เจอแต่ไข่มดแดงนะคะ สงสัยจะลืมที่ตลาดอีกแล้ว <laughs> ดูไข่มดแดงนะคะ แค่นี้นะคะ ถุง 100 บาทนะคะทุกคน ดู ก็โอเคนะคะเนาะ นี่ ถุงใหญ่ไหมคะทุกคน เราก็จะมาแกงเพราะอาหารชั้นสูงของเรานะคะเนาะ อร่อยนะคะทุกคน นะ เราก็จะแกงไข่มดแดงนะคะ ใส่ผักหวานนะคะ ผักหวานก็ยอดงามมากนะคะทุกคน รอชิมนะคะเนาะ รอชิมค่ะ ดู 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 สวยงามมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแกงนะคะ แซ่บๆนะคะเนาะ ใบมังลักนะคะ ผักหวานก็งามมากนะคะทุกคน ใบมังลักก็แค่นี้นะคะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอทานนะคะทุกคน นี่ไก่เรายั่วๆเลยนะคะเนาะ ไม่มีเห็ดซะแล้ว หาเห็ดไม่เจอนะคะ ไม่รู้เอาวางไว้ตรงไหนค่ะทุกคน <laughs> ช่วยกันตามหาหน่อยนะคะ เห็ดไม่มีแล้วค่ะ เห็ดไม่เจอนะคะเนาะ ก็แกงใส่ไข่มดแดงนะคะ ก็ใส่บวบนะคะเนาะ ใส่บวบก็อร่อย อร่อยอร่อยแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไป เตรียมทานกันนะคะ แกงไข่มดแดงนะคะ ใส่บวบ ใส่ใบมังลัก ใส่ผักหวาน ใส่ไก่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ ไป เราไปทานกัน โอเคนะคะ ว้าว ได้แล้วค่ะเนาะ ถาดใหญ่ๆเลยนะคะ เราชอบผักหวานนะคะ ยอดใหญ่มากนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ